เกม อุดหูอ่านปาก
มันเหม็นมาก
เฮ้ย นี่แหละ
มันเหม็นมาก มันเหม็นมาก
นี่แหละ
ทำเพี้ย
เออ
แล้วสกิด
เอาเร็วป้าป้าอย่าช้าน้อง
ปากไปปาน
ยังอีกคำหนึ่ง
อีกรอบนึงอีกรอบนึงปากไปปาน
โอ้ยเสียงดังไอ้ตั้มมันรู้ได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
ว่าเราเลือกคำนี้อ่ะ
เออ
บ้าใบปาก บ้าใบปาก
โคตรเก่งอ่ะ
บ้าใบปาก บ้าใบปาก
พอพอไป
ได้ยินไหมเนี่ย
ฮะ
ได้ยินไหมเนี่ย
ป้าไม่หมา ป้าไม่หมา
มึง
เอาเลยเอาเลย
ไอ้อ้าว
เอาหยุดเพลงหยุดเพลงหยุดเพลง
ไอ้กี้ได้ค่ะไอ้อามพูดมีข้อมูล
ได้คำว่าอะไร
อะไรป้าไม่หมา
เออ อาบได้คำว่าอะไร
ป้าไม่หมา ใบบ้าปาก บ้าใบปาก
ทำไมกูแย่ๆจังวะไอ้เหี้ยปากไปปานนี่ มันเหม็นมาก
ยัง
ไปแล้วไปแล้ว
สอง
เอานะ
เออหนึ่งไปดูคำนี้ ขอดูค
ฮะขออ่านใหม่ดิ กูอ่านผิด
โอ้ย
กระซิบก็ได้
พูดได้ฟัง
ขำทะลุเพลงกูเลยอ่ะ ขำไม่ดีแน่
ตะกี้
รถยนต์ล้อยาง รถยนต์ล้อยาง
มองมองไปแล้วก็สองครั้งวอตะกี้ย้อน
รถขนของยาง
อีกรอบนึง
รถขนของยาง
ไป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 เอาเอาอะไรดี
รถยนต์ของดัง
เฮ้ย
รถยนต์ของดัง
ไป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 
ยอดยอด
ตะกี้เลย
ชุดชุดนอนกัน
เอาละ
เอาใหม่แป๊บนึง ชุดชุดนอนกัน
อ๋อไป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 
ยอดยอด
ถูกถูก
แม่นแม่นจัด
อ่ะตะกี้พร้อมแล้วตะกี้นะ
สุดสวยสยองสัตว์ สุดสวย
ของแท้
เอาหูฟังออกเอาหูฟังออก
ไม่อะไรวะ
เอาหูฟังออกเอาหูฟังออก
รอเราฟังคำตอบเลย
อ่าคำตอบตอบ
ตอบตอบตอบ
จำคำของตัวเองนะ
ไม่มีอะไรในหัวเลยอ่ะ สวดสวดตลอดจ้า
ขออีกที
อ่ะพูดว่าอะไร
สวยสยองสัตว์
อ่ะ
ชุดชุดนอนกันไปไหนไม่รู้
เออนี่ทำไมมึงได้ยินแบบนั้น
ไม่รู้
อ่ะอ่ะ
กูไปสวดสวดได้ไง รถยนต์ของดัง
อ่ะ
ไก่หมาย
รถยนต์ขนยาง
รถยนต์ล้อยาง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เขายังเป็นรถ
อ่าโอเค
ด่าพระ
อันนี้ รถชนแผลถลอก
เออไอ้เหี้ย
อีกรอบนึง
รถชนแผลถลอก
เออ
เนี่ยอะไรรถยนต์แผลถลอก
เฮ้ย
หัน
อ่ะ
รถยนต์แผลถลอก
เฮ้ย ตายตายไอ้ไอ้เต้นตาย
แผลถลอก
เออ
เอ้า
รถยนต์แผลถลอก
เออ
รถยนต์แผลถลอก
แล้วแล้วมันไม่อ่ะไม่ดูปากไอ้เต้นด้วยนะ
รถชนหมาถลอกรถชนหมาถลอก
รถยนต์ม้านรกรถยนต์ม้านรก
อ่ะเต้นได้ยินคำว่าอะไร
รถยนต์แพ้นรก
ตอบไม่ได้นะ
รถยนต์แผลนรก
รถยนต์แพ้นรก
รถยนต์ม้านรก
เออ
รถชนหมาถลอก
อะไรวะลืมแล้วรถมันมาจากไหน
เอ่อรถยนต์แผลถลอก
อ้าวเก่งเก่ง
รถยนต์แผลถลอก
อ่ะ
รถยนต์แผลรถชนแผลถลอก
ไอ้เหี้ย
เปิดเพลงหมดแล้วนะ
มาขอดูคำหน่อย โอเค
โอ้โหเฮีย สำลีขายหอย สำลีขายหอย
อ่าพอ
พอพอ
เอาแล้ว
ไอ้โบ ไอ้โบมาแล้วหนึ่ง
สำลีสีทอง
เออ
สีทอง
ใช้ใช้ของใช้ของมีตังค์ซะด้วย
กูมั่นใจมาก
เออ
สำลี สีทอง
เออมั่นใจจัด
สำลีสีทอง อะไรอ่ะ
อย่าบอกอย่าบอกนะ
พูดอะไรวะ
ไปหันไป
อย่าบอกนะยี่นี่พีคกว่า
ไม่มีคำในหัว
เอา
จับผีตีกอง
จับผีตีกองเอา
จับผีตีกอง
เอาเอาเอา
ไปเรื่อยๆไอ้เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยกูเตรียมแก้วก่อนเลย
ต้องจำคำไปด้วยนะจำคำไปด้วยนะ
เออจำคำตัวเองด้วยนะ
จำคำจำคำด้วย
จับผีตีกอง
เฮ้ยเอา
จับ
เป๊ะ
ตีกอง
ยังมิ้นมาจากผีเลยมีเพลงมีเพลง
เออมีเพลงมีเพลง
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
แอมไม่ตัวแปรสำคัญบอกไว้เลย
นี่ทีเด็ด
ทีเด็ด
ทีเด็ดตรงนี้
ไป
เอ็ม วี พี ไปเลย
ไปเวฉีกเลยนะ
เออ
ดีสีตีเป่า
เออ
ดีสีตีเป่า
ก็รู้ได้ไงเนี่ย เอาดีนี่
อาสีตีเป่า
เอาดีสีตีเป่าแล้ว
เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี
กูไม่อยากจินตนาการว่ามัน
ว่าแล้ว
เอาแล้ว
จับตีกอง
จับ
จับสีตีกองเอ้าสำลีสีทอง อ้าวเห็นไหม
สำลีขายหอย
เขาอาจจะผมสีทองก็ได้ลูกต้องอ่านปากไอ้ลุงออกตรงที่พูดว่ากูมั่นใจมาก
กูรอปลาลูกดอกอยู่เนี่ย
ถ้าได้ยินกดเลย
อ่า
กดเพลงยัง กดเพลงยัง
เป็นแล้วแต่ละคนทะลุความในหูหมดใช่
น้องหญิงสวยไหม
เอ้ย
น้องหญิงสวยไหม
ไอ้เต้ยก็พีกูว่าเชื่อกูเถอะ
น้องหญิงสวยไหม
เฮ้ย
น้องหญิง สวยไหม
เฮียคดีพลิกหายแล้ว
อ้าว
โชคดี
กินอะไร ไม่จะกินอะไร
มีร้อยหนึ่งไหม มีร้อยหนึ่งไหม
เอ้ยทำไมวะเมียเขาไม่ให้เงินใช้หรอ
มีร้อยหนึ่งไหม
กองสาร
ร้อยหนึ่งไหม
เก่งว่ะเออ
มีร้อยหนึ่งไหม
เฮ้ยเฮ้ย
มีร้อยหนึ่งไหม
ไปทำเลย
เอาหยุดเพลงหยุดเพลง
กูไม่รู้ว่ากูไม่รู้ว่าสายข้างหน้าคืออะไรนะแต่กูรู้ว่าเต็นพูดอะไร มีร้อยหนึ่งไหม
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 เฮ้ย
มีร้อยหนึ่งไหม
เฮ้ย
น้องหญิงสวยมาก
เอ้ยน้องหญิงสวยมาก
สวยไหมสวยไหม
ไอเต้ยเปิดเพลงให้เมียมา
เอานะ
หนึ่งสองสามเอ้าไปเลย
โอเค
แท็กซี่สีเหลือง
อาจจะเพียงค่ะแท็กซี่สีเหลืองแท็ก
ว่า
ซี่
ตั้งแต่แอมแล้วแหละ
สีเหลือง
บอกแล้วตั้งแต่แอมแล้วบอกแล้ว
ว่าต้องมี
ชิบหายเซ็กซี่สีเหลือง
ได้ยินเหรออ้าว
อ้าว
ได้ยินเหรอ
แล้วได้ยินไหมคำอะไรวะพูดดิ
เซ็กซี่สีเหลืองฮะเซ็ก
ไปได้ยิน
ได้ยินด้วย
แม่มาได้ยินเลย
ไปได้ยิน หาเลยบอกให้งานเนี้ยไม่เงี้ยเฮ้ยมาเร็ว
มันบอกมันได้ยินนะแต่มันร้องหา
เซ็กเสื่อมสีเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ได้ยาก
เซ็กเสื่อมสีเหลือง
คืออะไรวะ
ได้ยินจริงมัน
เป็นลิปสีดวง
หาหมอแล้ว
สีดวง
เซ็กซี่กันไปที่สีดวง
นี่เราบุกนะเว้ยเหม็นกลิ่นที่เหม็นกลิ่นที่
หยาบเกิน
ไม่ไหวกู
เราฟังฟังปิดเพลง
เพลงเพลงนะเพลงนะ
เพลงเพลงเพลง
ปากไอ้รู้เป็นไง
เอาเร็ว
กูไม่ไหว
ไม่ได้คำว่าอะไร
เอาเลยได้ยินคำว่าอะไร
ได้ยินไหม
เผ็ดมากเลย
เผ็ดเผ็ด
ยอด
แล้วมาดูตัวนี้
มึงดูเฮี้ยไปเลย
อ๋อ
มันอยู่ที่จิตใต้สำนึก
อ่ะเพื่อนพูดว่าอะไร
พูดอะไร
เหม็นกลิ่น
ไอ้นี่ก็เริ่มมาเลยไอ้นี่ก็เริ่มมาเริ่มมาเหมือนกันเลย
เป็นลิศสีดวง
เออบ้าเนี่ยมันสีดวง
คนได้ยินนี่คนได้ยิน
เขาบอกเขาได้ยิน
คนได้ยิน
เขาได้ยิน
ฟังหลุดได้ยิน
อ๋ออ่ะ
เสียงมันเข้า
เซ็กเสื่อมสีเหลือง
เขาบอกเขาได้ยินแอมเนี่ย
เซ็กซี่สีเหลือง
แท็กซี่
อ๋อแท็กซี่
แท็กซี่สีเหลืองอ๋อ
แต่แอมพูดเซ็กซี่
แล้วกูไปลิสีดวงได้ไงวะเอาเลยนะเปิดเลยนะเออไป
เดี๋ยวเพิ่งมาหนึ่ง
อ่านออกเปล่าหาเกเรอยากมาเล่นกับเพื่อน
อ้าวเต้น
ส้มตำแซ่บนัว
โอ้ย
ส้มตำแซ่บนัว
เฮ้ยกูว่ากูว่าเป็นได้
ส้มตำแซ่บนัว
โอ้ย
เอาล่ะ
ส้มตำแซ่บนัว
เออ
เฮ้ยคนกูชอบเขาคนเนี้ยเดี๋ยว
ส้มตำแซ่บนัวส้มตำแซ่บนัว
เฮ้ยเขาจะชนะ
มาจบที่อาร์มนี่แหละ
ส้มตำแซ่บนัว
กูว่ามาพีกไออาร์มนี่แหละ
เขาให้ไปหากบแน่นะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บนัว
ต้มแซ่บแซ่บนัว
เออเฮ้ย
เฮ้ยทำไหนอ่ะ
ได้คำว่าอะไร
นะ
เขาเก่งเขาเก่ง
ต้มยำสับถ้วยเอ้ยต้มยำสักถ้วย
มาหน่อยมาโต๊ะหน่อยสั่งสั่ง
ต้มแซ่บแซ่บนัว
ส้มตำแซ่บนัว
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 ส้มตำแซ่บนัวเปิดเพลงครบหมดแล้วนะ
เมาไปหมดแล้ว
เปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้ว
มาขอดูคำหน่อย
ได้คำว่าอะไร
โอเค
กระซิบก็ได้นะ
เออกระซิบดิ
อ่าสะกิดสะกิด
โอเคอ้าวสะกิดไปเลย
สุโคย สุโคย
อ้าวพอไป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 
แม่นแม่น
สะกิดเว้น
สุดโคย
เออ
สุดโคย
ไปอะไรอยู่
เอาว่า
เอาว่า
จุดโทษ
ไปพอไปไปไอเตยนั่งงงแล้วเอง
ไม่ดีแน่
ไอเตยนั่งงงแล้วเอง
ชุดชก
อ้าวพอไปไปไปวนวนวน
สายแต่งรถนี่หว่าเนี่ย
สะกิดสะกิด
ชุดสอง
อะไรนะ
ชุดสอง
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 โอเคพอ
อ่ะ
ไปร้องเพลง
เป็นเพลง
โอเค
มีเพลงมีเพลง
อ่ะอ้วนไทย
มึงเข้าใจคำว่าแบงค์จะไม่มีอะไรอยู่
ฟังหรือฟัง
กูกูรู้สึกเหมือนเพิ่งคิดออก แต่ว่ากูพูดไปผิดแล้ว
เอาเอา
ชุดสอง
เฮ้ย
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 ตรง
โบ๊
พูดว่าอะไร
ชุดสองอะไรชุดสองหรือชุดศูนย์อะไรสักอย่างนี่แหละเฮ้ย
เออ
สอง
ชุดโชกโชกรถอ่ะ
ก็นี่ไงโชคมันมีสองข้างใช่ไหมล่ะ
แต่ข้างเดียวไม่ได้เดี๋ยวกระแทกรถกระแทก
มึงพูดว่าอะไรบอกมาพี่
บอกว่าจุดโทษ
ขี่รถขี่รถไปยิงจุดโทษ
ขี่รถไปเล่นบอล
อะไรพูดอะไร
โยคู่
อ้าวเอาเฮ้ย
สุด
สุดโค้ย
สุดโค้ยโค้ย
อะไรพูดอะไร
สุโคย
เอา
สุดพ่อ
อะไรนะอะไรนะ
ชุดโชก
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยออกไอ้เหี้ยพี่จะดี เฮ้ยมาแล้ว มาพี่เอามาได้มาคัดความมั่นใจ
จักกะยานสีแดง จักกะยานสีแดง เออมั่นใจเว้ย
จักกะยานสีแดง
เออ
จักกะยานสีแดง
เฮ้ยเหี้ย
จากกะ
เฮ้ย
ยานสีแดง
ไอ้เหี้ย
จากกะยานสีแดง
พี่เขา
จักกะยานสีแดง จักกะยานสีแดง
เออ
เอา
โอ้ยเดิน
จักกะยานสีแดง จักกะยานสีแดง
ไม่น่ารอดแล้ว
อ้าวพี่ได้คำว่า
อ้าวตอบเลย
จักรยานสีแดง
อ้าวก้าวอะไร
จักรยานสีแดง
อ้าว
จักรยานสีแดง
จักรยานสีแดง
จักรยานสีสีแดง
จักรยานสีแดง
We are the champions, my friends. And we
ขอดูค
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดยัง
โอเค
เอานะ ง่ายอันนี้ง่าย
ปอกกล้วยเข้าปาก
อ๋อ
ปอกกล้วยเข้าปาก
อืมมั่นใจเว้ย
มีลุ้นมีลุ้นว่ะ
ปอกกล้วยเข้าปาก
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ง่าย
กล้วยเข้าปาก
เอาหัวง่ายอันนี้ง่าย
อะไรอ่ะ
นี่แหละสองคนนี้แหละมึงสองตัวแปร
ปอกกล้วยเข้าปาก ปอกกล้วยเข้าปาก
เฮ้ยง่ายว่ะ
เอาเว้ย
ปอกกล้วยเข้าปาก
เอาเอา
ปอกกล้วยเข้าปาก
ง่าย
มึงดู เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี
ถูกไหม
ปอกกล้วยเข้าปาก ปอก
เอ้ย
ถูกปะ
นี่
คิดดีๆก่อนตอบนะอาจารย์อาจารย์
เอาเร็ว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 
กูก็ไม่ใจ
ปอกกล้วยเข้าปาก ใช่ปะ
เอา
เฮ้ยเอา
อะไร
ปอกกล้วยเข้าปาก
อ่า
ปอกกล้วยเข้าปาก
เฮ้ย
ปอกกล้วยเข้าปาก
เฮ้ย
เสียหายเสียหายปอกกล้วยเข้าปาก ปอกกล้วยปอกกล้วยเข้าปาก
We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions.
เสมอกลางหนึ่งหนึ่งต่อเวลาตรงจริงไหม